วัสดีท่านผู้ชมเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาปล่อยปลากันค่ะ
กลัวมันจะป่วย
ปลาช่อนนะคะ เนื่องจากที่เราเลี้ยงปลาแล้วมันดูเหมือนว่ามันจะป่วยอะไรอย่างนี้ก็เลยเอาไปปล่อยไว้กัน
ปลามาจากไหนครับ ปลาได้มาจากไหนครับ
ปลาได้มาจากไหน ปลาเราได้มาจาก ก็น่าจะได้มาจาก ตรงคลองจับมาลืม
น้ำมนต์จับไม่ใช่ตรงคลองด้วย
ใช่เพื่อนเราไม่ใช่ตรงคลองเป็นแอ่งน้ำ ผมก็จะเอาน้องไป
ไปปล่อย
มากับน้องน้ำโชค
มันจะไปช่อน มันจะกินไหมเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาไป ไปไปไป เราจะไปปล่อยปลากัน เรารักนะคะ
ปล่อยอยู่ตรงน้ำตรงนั้นแหละ
เนี่ยตรงน้ำตรงนั้น เนี่ยแถวๆนี้ก็จะมาปล่อยนะ ระวังนะ โอ้โหน้องน้ำว่ายลื่น ไอ้น้ำลื่นพี่กัดก็ลื่น ลื่น ตื่น นี่ทุกคน
อะไรขาวๆอ่ะ
ดูที่บ้านเป็นสุสานป่ะ โอ้ย ว้าย
อยากรู้ว่าอะไรขาวๆอ่ะ
ไป หินมั้ง
ไปตรงบ้านแก้วตาถึงจะถึง
ใช่ไปบ้านแก้วตาก็ได้นะ เพื่อนๆเลย
ไอ้นี่ก็จะลงไปด้วย
ทุกคนดูเหมือนกองขยะเลย เดี๋ยวเราให้พ่อเราลงไปปล่อยแล้วกันนะเราไม่ไปนะ ปล่อยแล้ว
มันว่ายลงไปแล้วใช่ไหมคะ นี่ไม่มีตัวอะไรละ
พี่เราอาจจะถือกล้องไม่ค่อยเก่งนะคะ
สบายใจเพราะว่า เลี้ยงมันไม่เป็นไง
ใช่เพราะเรา
ถ้าเป็นปลาอย่างเงี้ยก็รู้ว่าอันนี้มันกินได้อะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ก็ไม่รู้มันกินอะไรไง ก็เลยต้องปล่อยมันไปตามธรรมชาติเพื่ออิสระ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบาย